ทางฝั่งของอเมริกาเนี่ยนะเขาก็มีความหวั่นวิตกว่า คือในหมู่ประชากรชาวปาเลสไตน์2ล้านกว่าคนเนี่ยนะฮะมันจะต้องมีนักรบฮามาสเนี่ยแทรกซึมเขาอยู่ ทีนี้การแทรกซึมของฮามาสเหล่านี้นะบางทีเนี่ยตามเต็นท์ต่างๆ อาจจะมีการซุกซ่อนเรื่องของอาวุธ เช่นจรวดต่อต้านรถถัง หรือว่าจะเป็นพวกอาวุธปืนประจำกายก็ได้นะครับ ซึ่งมันก็มีความสุ่มเสี่ยงต่อกำลังพลของอเมริกาเช่นเดียวกัน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารทางด้านวงการทหาร และประเด็นทางด้านของการเมืองนำมาเสนอกัน สำหรับข่าวแรกครับที่จะต้องพูดถึงกันในวันนี้นะฮะก็ยังเกี่ยวข้องกับสงครามที่มันเกิดขึ้นระหว่างอิสราเอล กับฮามาส โดยเฉพาะในแง่ของความช่วยเหลือ ด้านของมนุษยธรรมนะครับระหว่างนานาชาติ กับชาวปาเลสไตน์ ทีนี้บทบาทของอเมริกาณขณะนี้ครับดูเหมือนว่า บทบาทที่ต้องการไปสนับสนุนอิสราเอลแล้วก็ลุกคืบฮามาสเนี่ยดูแล้วว่าน่าจะผ่อนปลนลง แต่บทบาทที่อเมริกาจะชูโรงอย่างมากที่สุดก็คือการช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์ เพราะฉะนั้นครับสิ่งที่มันตามมาก็คือว่าการปฏิบัติการทางทหารมันจะเกิดขึ้น จากฝั่งของสหรัฐอเมริกาอย่างแน่นอน ซึ่งปฏิบัติการครั้งนี้นะครับดูแล้วว่าก็น่าจะก่อเกิดความเสี่ยงอยู่บ้าง เพราะว่าพื้นที่ของกาซานั้นมันก็ยังคงมีนักรบฮามาสอยู่ การที่อเมริกานั้นจะลำเลียงความช่วยเหลือเข้าสู่พื้นที่กาซา มันไม่ได้เกิดขึ้นนะครับบริเวณจุดผ่านแดน แต่มันจะมีการใช้เส้นทางของชายหาด ซึ่งผมต้องการจะสื่อว่าอเมริกานั้นกำลังที่จะมาสถาปนาหัวหาดครับ เพื่อลำเลียงความช่วยเหลือสิ่งของบรรเทาทุกข์ต่างๆ ที่มาจากนานาชาติหรือแม้แต่มาจากอเมริกา แต่ว่าเรื่องนี้ครับมันก็มีการถูกมองไว้ใน2มุมมองด้วยกันนะครับ ในมุมมองแรกเนี่ย ก็จะเป็นการช่วยเหลือ มุมมองที่2ครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะมีการนำอุปกรณ์อะไรบางอย่างไปติดตั้ง นี่ก็ในแง่ของข่าวกรอง แต่ว่าเนื้อหาหลักนะฮะเขาก็ต้องการช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์ซะเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้น 5 เดือนที่ผ่านมานี้ครับหลังจากที่สงครามเนี่ยมันก็เข้าสู่ในโค้งสุดท้ายแล้วครับ อิสราเอลเนี่ยก็ยังคงเดินหน้าครับที่จะลุกพื้นที่ของราฟา แต่ก็ต้องเจอเสียง สะท้อนมาที่มาจากนานาชาตินะครับโดยเฉพาะการใช้กองกำลังเนี่ยดูแล้วว่ามันหนักเกินไปหรือเปล่านะฮะทั่วโลกเนี่ยเขาก็เลยมีการตั้งคำถามรวมถึงอเมริกาก็ได้มีการเข้าไปกดดัน บอกว่าให้อิสราเอลนั้นควรที่จะทำการวางแผนอะไรที่มันดีกว่านี้นะครับก่อนที่จะมีการส่งกำลังทหารเนี่ยบุกเข้าไป เพราะไม่เช่นนั้นแล้วครับชาวปาเลสไตน์เนี่ยก็ต้องได้รับผลกระทบโดยตรง การที่สหรัฐอเมริกานั้นจะมีการเข้าไปสถาปนาหัวหาดนั้นมันก็เป็นแนวคิดที่มาจากฝ่ายบริหารของประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับที่กำลังวางแผนการที่จะสถาปนาหัวหาดก็คือการย้ายกองกำลังของสหรัฐอเมริกานะครับจำนวนมาก แล้วก็ยังรวมถึงสิ่งของบรรเทาทุกข์นะครับจากเรือที่ลอยลำอยู่บริเวณทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เข้าสู่พื้นที่ชายฝั่งของกาซา ซึ่งปฏิบัติการดังกล่าวเนี่ยก็อาจจะเต็มไปด้วยความเสี่ยงนะฮะซึ่งเรื่องนี้อเมริกาก็คงจะต้องรับรู้ดี เรื่องนี้มันก็เกิดขึ้นไม่กี่วันนะครับหลังจากที่สหรัฐอเมริกานั้นก็มีการเข้าไปเข้าร่วมกับประเทศต่างๆอย่างมากขึ้นนะครับในแง่ของการช่วยเหลือ นั่นก็คือการทำ AirDrop การส่งสิ่งของความช่วยเหลือต่างๆที่มาจากทางอากาศมายังกาซาแต่มันก็ยังคงไม่เพียงพอ ก็เป็นผลพวงมาจากว่ามันมีชาวปาเลสไตน์ประมาณสัก2ล้านกว่าคนเนี่ยนะครับ กำลังขาดแคลนอย่างมากครับทั้งเรื่องอาหารเวชภัณฑ์ แล้วก็เครื่องนุ่งห่มณขณะนี้ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าพื้นที่ในกาซาเนี่ยมันถูกทำลายซะเป็นส่วนใหญ่ ในขณะที่กองกำลังอิสราเอลนั้นก็ยังคงเปิดฉากรุกภาคพื้นดินก็ยังคงเดินหน้าต่อไป ประธานาธิบดีโจไบเดนได้มีการประกาศแผนอย่างเป็นทางการนะครับในระหว่างที่เขามีการมากล่าวปราศัยในหัวข้อ State of the Union นะครับในค่ำคืนที่ผ่านมา ทีนี้แหล่งข่าวก็ได้มีการอ้างถึงเจ้าหน้าที่อาวุโสที่ไม่ขอเปิดเผยตัวตน 3 นายด้วยกันนะครับก็ระบุว่าไบเดนเนี่ยได้สั่งการให้กองทัพสหรัฐสร้างท่าเรือชั่วคราวในกาซา เพื่อให้ความช่วยเหลือด้านของมนุษยธรรมแก่ชาวปาเลสไตน์มันก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่สามารถหลั่งไหลของเข้ามาเรื่อยแต่เขาก็ยังคงให้คำจำกัดความว่าจะไม่มีการส่งทหารสหรัฐเนี่ยครับเข้าไปกองกำลังที่มีการติดอาวุธนะครับจะไม่มีการถูกส่งเข้าไป คือจะเน้นเฉพาะทหารครับที่ เข้าไปช่วยเหลือจริงๆไม่ได้มีการเข้าไปทำการสู้รบแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นท่าเรือชั่วคราวตรงนี้นะครับที่มีการถูกสร้างขึ้นมาใหม่นั้นก็จะเป็นการรับส่งอาหารน้ำเวชภัณฑ์ตลอดจนความช่วยเหลือในรูปแบบอื่นๆต่อผู้คนในฉนวนกาซา ทีนี้ความช่วยเหลือตรงนี้นะฮะมันก็จะต้องเดินทางมาจากที่ไซปรัสครับ เป็นระยะทางกว่า230 ไมล์ ซึ่งไซปรัสก็มีท่าเรืออยู่แล้วครับ แล้วก็จะต้องทำการขนส่งสิ่งของเหล่านี้นะฮะมายังที่ชายหาดของกาซาในขณะที่ช่องทางลาฟานั้นก็เป็นพื้นที่ที่ติดกับอียิปต์ก็ยังคงมีการส่งความช่วยเหลือแต่มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าช่องทางดังกล่าวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแคบและปริมาณการจัดส่งในแต่ละวันนั้นมันไม่เพียงพอครับกับ ประชาชนเนี่ยประมาณ2ล้านคน อิสราเอลจึงได้ทำการเปิดช่องทางการส่งทางอากาศนะครับโดยเฉพาะกองกำลังที่มาจากชาติอื่นๆอย่างจอร์แดนเป็นต้นนะฮะหรือสหรัฐอเมริกาเนี่ยสามารถเข้าถึงพื้นที่ดังกล่าวได้โดยการใช้ AirDrop แต่ทีนี้ความช่วยเหลือต่างๆนั้นทางฝั่งของอเมริกาเนี่ยนะเขาก็มีความหวั่นวิตกว่า คือในหมู่ประชากรชาวปาเลสไตน์2ล้านกว่าคนเนี่ยนะฮะมันจะต้องมีนักรบฮามาสเนี่ยแทรกซึมเขาอยู่ ทีนี้การแทรกซึมของฮามาสเหล่านี้นะบางทีเนี่ยตามเต็นท์ต่างๆอาจจะมีการซุกซ่อนเรื่องของอาวุธเช่นจรวดต่อต้านรถถังหรือว่าจะเป็นพวกอาวุธปืนประจำกายก็ได้นะครับ ซึ่งมันก็มีความสุ่มเสี่ยงต่อกำลังพลของอเมริกาเช่นเดียวกันแต่ว่าในขณะเดียวกันอเมริกาก็ไม่ต้องการจะสื่อให้ ชาวปาเลสไตน์เนี่ยรู้ว่าการที่พวกเขาส่งทหารเข้ามาไม่ได้ต้องการเข้ามาช่วยอิสราเอลในการทำการรบแต่จะเน้นในการส่งความช่วยเหลือสิ่งของบรรเทาทุกข์มากกว่าแต่ทหารเนี่ยอาจจะมีอยู่บ้างครับเพื่อใช้ในการรักษาความปลอดภัย ทีนี้วิธีการที่อเมริกานั้นจะมีการส่งสิ่งของบรรเทาทุกข์นะครับพวกเขาจะต้องมีการใช้เรือประเภทฐานปฏิบัติการส่วนหน้าอย่างหลากหลายรูปแบบครับเพราะฉะนั้นเรือประเภทนี้ก็กลายเป็นเหมือนหลอดเลือดสำคัญนะครับเป็นเหมือนคลังแสงลอยน้ำขนาดใหญ่ที่ต้องการระบายจาก พื้นที่กลางทะเลไปสู่พื้นที่ของชายฝั่ง เช่นอเมริกานั้นก็จะมีพวกเรือฐานปฏิบัติการในส่วนหน้าในรูปแบบต่างๆนะที่คอยรองรับก็จะมีการลำเลียงสิ่งของบรรเทาทุกข์นะครับจากไซปรัสมาแล้วก็มาจอดห่างจากชายฝั่ง ในระยะหนึ่งที่ดูแล้วมีความปลอดภัย หลังจากนั้นครับก็จะมีพวกเรือระบายพลหรือว่าเป็นพวกเรือข้ามฟาก เรือยกพลขึ้นบกหรือแม้แต่พวกเรือแบบโฮเวอร์คราฟนะครับที่กองทัพเรือสหรัฐเนี่ยมีใช้งานอยู่ก็จะทำการระบายสิ่งของบรรเทาทุกข์เหล่านี้นะครับ จากเรือฐานปฏิบัติการในส่วนหน้าเข้าสู่ชายฝั่งทีนี้พื้นที่ชายฝั่งนั้นก็จะมีการสร้างเรื่องของสะพานจำลองขึ้นมาสำหรับพวกเรือที่ไม่ได้เป็นประเภทท้องแบนนะฮะส่วนถ้าเรือท้องแบนเนี่ยก็สามารถเข้าถึงชายฝั่งได้ แต่ว่าทีนี้ครับการมาสร้างท่าเรือเนี่ยก็คงต้องใช้เวลาบ้าง สักระยะหนึ่ง แต่ก็จงอย่าลืมว่าการเข้ามาสถาปนาหัวหาดอย่างนี้มันจะต้องมีความปลอดภัยเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นนะครับอเมริกาเนี่ยก็คงจะต้องมีการส่งทหารเข้าไปก่อน เข้าไปเคลียร์พื้นที่ แล้วก็มีการจัดวางพื้นที่ที่เรียกว่าเป็น Area Safe Zone เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าฮามาสจะไม่มีการยิงกระสุนอะไรต่างๆนะครับเข้ามายังพื้นที่ตรงนี้ครับ ก็ดูจากภาพนะครับท่านผู้ชมก็จะสังเกตเห็นว่า มันก็จะมีเรือไล่มาตั้งแต่เรือแทงเกอร์เนี่ยเป็นพวกเรือบรรทุกน้ำมันหรือว่าน้ำอะไรก็ตามแต่นะครับไล่เรียงกันมาเนี่ยประมาณ4แบบ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นพวกเรือระบายพลเรือข้ามฟากนะฮะก็คอยลำเลียงสิ่งของบรรทุกเข้าสู่ฝั่งบางเรือก็สามารถจอดบริเวณชายฝั่งแต่ว่า บางลำเนี่ยก็ต้องเข้ามาเทียบท่ากับท่าเรือที่มันมีการถูกสร้างขึ้นมาแบบชั่วคราว